ฮะ
ไลฟ์เหรอครับ
ใช่
ไลฟ์ที่ไหนครับเนี่ย
โอ
อัน้นี้ไลฟ์ปะ
ยหนาวใช่ใช่แล้ว
นี่ของใครครับ สวัสดีครับนี่ไลฟ์ Facebook พี่ต้นนะครับผมก็ เป็นทำหน้าที่แทนนะฮะวันนี้
ทำหน้าที่แทนคิมเบอร์รี่
เราตอนนี้อยู่บนภูเขา สูงมากนะครับผมก็ หนาวจัดนะครับใช้คำว่าหนาวมากนะครับแต่ว่าสนุกมากๆครับผม เอาก็ได้เท่าไหร่ครับ
ใบละพันสองร้อยเยนครับที่นี่
อ๋อ เอาเอาพี่พี่อาครับ
อ่าได้งั้นเดี๋ยวผมจัดการให้ไปก่อนอิจิไมกุดาไซ
เดี๋ยวผมคืนให้ครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
<laughs> ทุกคนได้ยินหมดเลยเมื่อกี้
เอาจริง
เอาละครับทุกคนมี
อ่าลงไปเตรียมตัว
ตอนนี้มีคนมาดูสามท่านนะครับผม
ที่นู่นยังเช้าอยู่
สวัสดีทุกๆคนนะครับที่นั่นเออยังเช้าอยู่ขอโทษทีที่ ทุกปลุกทุกคนเวลานี้นะครับ
ใช่ครับ
ที่นั่นเวลาตอนนี้ประมาณสิบไปเก้าโมงครึ่งนะครับ
เก้าโมงครึ่ง
ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมจะ Facebook Live เหมือนกันขอบคุณนะครับทุกคน